รถมือสองราคาป้ายแดง เฮ้ย มือสองราคาป้ายแดง ป้ายแดง รถป้ายแดงราคามือสองพี่ เอฟ ซี นะ บอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มมาก พี่คือคนแรกที่จะได้จดทะเบียน มีชื่ออยู่ในเล่มทะเบียนของคันนี้นะคะ ตัวนี้คือเครื่อง สองจุดสี่ ได้เป็นตัวอัลตร้า มาดูตั้งแต่โฉมหน้ากระจังหน้านะคะ เป็นตัวทันใหม่ของรุ่น เซ็นเซอร์มีตั้งแต่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็มาดูที่ยางตัวนี้ ดินได้ยังเหลือๆนะคะ เป็นยางบริดจสโตนนะคะ แล้วก็ได้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรียบร้อย ภายในนะคะ ในห้องของผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าหนึ่งฝั่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะ เกียร์ออโต้ push start มีเรียบร้อยเลยนะคะ ผู้โดยสารตอนหลัง อยากบอกว่าไม่เคยได้มีคนนั่ง พี่ดูเลยนะ แม้แต่ถุงพลาสติกยังมีอยู่ แล้วก็มีโลโก้มีมีบาร์โค้ดของเขาอยู่นะพี่นะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟด้านท้ายแบบนี้นะคะ กล้องมีมาให้นะคะ ตอนแรกแม็กไลเนอร์ไม่มีมา แต่ตัวนี้อ้อมติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าใครจัดคันนี้ถือว่าประหยัดมากๆ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น ไม่ใช่ เก้าสิบเอ็ด กิโลแค่นั้นนะ บอกเลยป้ายแดงล้านกว่าวันนี้นะคะ อ้อมปิดราคาไปเลยที่สวยๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สนใจนัดหมายทดลองขับ รีบโทรหาอ้อมได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า สองเก้าสี่หก จ้า บ๊ายบาย